กิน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  กินลูกกินกิน <laughs> เอ๊ะมัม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 นี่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  อ้ายหิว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 แล้วหิวแล้ว <laughs> หิวแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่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  นี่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  อ่ะคุณยายวางเลยนะ กินด้วยกันลูกกินด้วยกัน กินด้วยกันลูก อืมกินด้วยกันนะลูก กิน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  กินลูกกินกินกิน <laughs> ถ้าหนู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 ไปเนาะถึงจะกล้ากิน นะลูกมาเร็วเร็วเร็วไม่ต้องกลัวมาเร็ว มามามาไม่ต้องกลัวมาเร็ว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  มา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 ลูกมา ไม่ต้องกลัวมาเร็ว กินลูกกินกิน อ้าวเก่ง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  อ่ะคุณยายเก็บไว้ เอายางรัดจ้ายางรัดจะได้หอมหอม มดจะได้ไม่เข้า โอ้ยเก่งมากเลยกินกินกินเยอะๆกินเยอะๆเยอะๆ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะนี่นะคะ แมวบ้านคุณยายซอยเก้านะคะ ที่เคยเอาอาหารให้พวกเขากินนะคะแล้วก็ อาหารยังเหลือนะคะที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านซื้อให้ก่อนหน้านี้ประมาณ หลายอาทิตย์แล้วค่ะ หลายอาทิตย์แล้วที่เป็นแม็กซิม่ากระสอบหนึ่งที่นุกเคยลงคลิปนะคะ แล้วก็ต่อมาแม่นาก็ให้ไปซื้ออาหารมาไว้มาตุนไว้ให้เด็กๆก็ เนี่ยนะคะ นุกได้แบ่งปันนะคะ นุกได้แบ่งปันให้เด็กๆได้อยู่ได้กินนะคะ คือพวกเขานี่ชอบมากเลยนะคะ พวกเขานี่ชอบมาก เมื่อวานนี้นุกมาเยี่ยมนะคะ นุกมาเยี่ยม อ่า กลับจากโรงเรียนมา นุกต้องผ่านบ้านซ-ซอยเก้านี่เข้ามาอยู่ดีนะคะ เข้ามาทุกวันเลย ก็เอาอาหารให้นะคะ เอาอาหารเพิ่มให้ เพิ่มไว้ให้นะคะ อ่า เขาจะกินง่ายนะคะ เขาจะกินง่าย ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เมตตาสนับสนุนไม่ว่าจะกี่ร้อยกี่บาท นุกก็ขอบพระคุณมากนะคะ ก็ ก็ได้แจกจ่ายแบ่งปันหลายอย่างค่ะ หลายอย่างที่ ที่สมองนุกอะ คิดหลายอย่าง จัดการหลายอย่างนะคะ เราก็ไม่ใช่แต่แมวในบ้านตัวเองนะคะ อ่า หมาจรแมวจรนะคะ ก็ได้ดูแลด้วยเช่นกัน บางทีก็ได้ค่าน้ำมันรถนะคะ ไปทำงานด้วย ไปให้อาหารหมาด้วย ไปให้อาหารแมวด้วย มันก็ มันก็ อ่า เอื้อกันไปในจุดนี้นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่สนับสนุนมา ที่เมตตาเด็กๆ เอา เอาไม้ไฟออกมารับลมชมวิวนะคะ เอาไม้ไฟออกมารับลมชมวิว ไม่กล้าให้เขาอยู่แบบ ไม่ คือต้องให้อยู่ในกระเป๋านะคะ เพราะว่ากลัวเขาจะหนีนะคะ เขาก็กินอาหารได้ค่ะ แม่ไฟ โอ้ย ใครน้อนี่น้อ ใส่เสื้อให้แต่ว่า เก่งค่ะ เป็นเซียนค่ะ
ดื้อ
เซียนถอดค่ะ เซียนถอดเสื้อเก่งมาก
ไอ้ดื้อ
เจ้าเด็กดำของเรา
ไง ไปทำมุ้งลวดขาด
<laughs> นี่โดนแม่ดุ เพราะว่าไปเกาะมุ้งลวดอีกแล้ว
หืม ดื้อขนาดนี้
มันพัง มันพังเพราะเด็กๆนี่แหละ
หนูเหรอ
มันพังเพราะเด็กๆจอมซนนี่แหละ
หนูดื้อไหม
หนูก็ทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะตอนนี้เด็กๆเขาไปเรียนภาษาอังกฤษกัน
ไหนดูสิ
หนูก็เลยว่างนะคะ คาบนี้ก็เลยทำคลิป
ดื้อเหรอ ดื้อเหรอ
ทำคลิปให้ชมนะคะ แล้วก็
ดื้อเหรอ
วันนี้ก็ได้ฝากขนมให้พี่ๆเทศบาลอีกตามเคยนะคะ ให้เขาอาทิตย์ละครั้งนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ๆเขาที่มาเก็บขยะบ้านเราเยอะมากนะคะ ก็ฝากร้านค้าเอาไว้นะคะ ฝากร้านค้าเอาไว้ให้พี่เขาจัดการให้ ขอบพระคุณพี่ทั้งสองมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ